นี่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้แก้มจะพามาอัปเดตน้อง Lobivia นะคะ ที่เราย้ายที่เปลี่ยนดินเติมปุ๋ยให้เขานะคะ แก้มจะบอกว่าเขาบานเยอะมากๆนะคะ ทั้ง ต่อตอแล้วก็ไม้รากนะคะ โอ้โห ไปดูกันเลยค่ะ ว่าดอกไหนบานมั่ง โอ้โห นี่คือบานเกือบทุกต้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะ ความสวยเขาจึ้งมากจริงๆ สวยมากๆ โอ้โห เริ่มต้นด้วยชมพูกลีบซ้อน วันนั้นยังไม่บานขนาดนี้นะคะ ทุกคนดู สวยมากๆค่ะ อือหือ เป็นมงเลยนะคะ มองด้วยสายตายิ่งสวยนะคะ ชมพูใกล้ๆกันนะคะ แต่อันนี้จะแบบดอก กลีบใหญ่กว่านะคะ แล้วก็มีเกสรแบบนี้นะ สวยมากๆ เดี๋ยวอันนี้จะเป็น เจ พี สองเจ็ด ห้านะคะ โอ้โห เจ พี สองเจ็ดห้า สวยเหมือนกันค่ะ ต้นนี้กรี๊ดมากๆค่ะ สวยจริงๆ ต้นนี้จะเป็นรหัส ที แปดสาม นะคะ ไม่แน่ใจ อืม โอ้โห แต่ข้างในสวยมากๆจริง โอ้โห บานแบบเป็นมงเลยค่ะ ใกล้ๆกันมาอีกนะคะ ก็จะมีสองตัวนี้เลยนะคะ โอ้โห อุ้ยเกสรฟุ้งมากค่ะทุกคน เกสรฟุ้งมาก ซ้ายมือของแก้มจะเป็น เจ พี หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ นี่ตัวนี้แหละ เจ พี หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวนี้นะ โอ้โห อันนี้ก็น่ารัก น่ารักมาก อันนี้จะเป็น อ่า พี พี สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะ วันนั้นที่แก้มให้ดู อันนั้นเขาไปนะคะ ต้นนี้ต้นเล็กนะ บานแค่สองดอก อันนี้สวยเตะตามากๆทุกคน โอ้โห เรามองด้วยสายตาคือแบบ รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงชื่อนี้นะคะ ก็คือ เอส เอ สี่สี่ นะคะ โอ้โห คือชมกลีบบัวนะคะ เขาจะเรียกกันเป็นชมกลีบบัว คือชมพูมากๆจริงๆค่ะ เป็นแบบ กลีบบัวเลยด้วยสายตาสวยมากๆเลยนะคะ อื้อหือ เห็นไหม เวลาเรามองละลานตามากของจริง ใกล้ๆกันก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวด่างเนาะ แดงด่างเหลืองนะ แก้มเรียกอะนะคะ สวยมากทุกคนดู อืม ไปดูต่อค่ะ ไปดูต่อกัน ต้นนี้เป็น Lovely Pink นะคะ แต่ว่าบานนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นความกลีบแบบนี้เลยสวยเหมือนกันนะคะ สวยมากๆ โอ้ อันนี้บานดอกใหญ่มากค่ะทุกคน บานดอกใหญ่มาก เดี๋ยวแก้มพาไปดูใกล้ๆ โอ้โห ต้นนี้สวยมากจริงๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวแก้มจะดูชื่อให้นะ ชื่อมันแบบไม่ได้ติดฝั่งเดียวกันนะ มาต่อกันด้วยต้นนี้นะคะ อันนี้ก็สวยทุกคนเห็นไหมชมพูชมพูแก้มจะเยอะมาก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ มันก็มีแบบสีประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย วี เอส สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ วี เอส สี่ศูนย์หนึ่ง อันนี้ชื่อเขาเนาะ โห สวยสุดๆ อุ้ย ต้นนี้ก็สวยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นชื่อเขาคือมหึมา เนี่ย ดูต้นเขามหึมาจริงๆนะคะ เออ ดอกเขา ดอกเขา ดอกใหญ่มาก สวยจริงๆค่ะ โอ้ย สวยมากทุกคน ละลานตามาก นี่นี่วันนี้มาดู จะมีน้องผึ้งเล็กๆ เห็นไหมคะ บางทีแก้มไม่ค่อยได้ผสมหรอกค่ะ ไม่ได้อยู่บ้าน ก็จะเป็นผึ้งเขาช่วยมาผสมเกสรให้นะคะ แก้มก็จะมีลูกเมล็ดเขาไว้เพาะต่อ อันนี้ก็จะเป็น เอส เอ ห้าสิบ เนาะ ใกล้ๆกัน ดอกก็จะสวยนะคะ ถัดมาเลยชมพูสวยมาก ต้นนี้ คือสวยทุกต้นเลยทุกคน อันนี้จะเป็น อะไรเนี่ย เดี๋ยวแก้มดูชื่อให้นะคะ สวยมากๆ ชมพูแบบ อันนี้มากเลยนะคะ อันนี้ แอล สามสาม ค่ะ แอล สามสาม สวยมากค่ะทุกคน แอล สามสาม นะ โห เสียดายมากต้นนี้ถ่ายไม่ทันนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือเป็นพวกอิชิโนะ ซึ่งดอกเขาใหญ่มากนะ เขาบานไปแล้วอะนะคะ เสียดายมากไม่เป็นไรเนาะ แต่ให้ดูกิ่งก้านเขาคือแบบ อือหือ นะคะ ไม่ทันดอกเลย นี่ค่ะทุกคน วันนั้นที่แก้มให้ดู ศูนย์ห้าห้า นะคะ ที่เขายังไม่บาน วันนี้บานแล้วค่ะ แต่ยังไม่มงนะ อันนี้เราแอบมาถ่ายก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวสักหน่อยเขาอาจจะบานนะ เนี่ยจะเป็นมงรอบหัวน่าจะศูนย์มากนะคะ น่าจะสวย น่าจะสวยมาก นี่เห็นไหม ศูนย์ห้าห้า นะคะ สวยมากเลย มาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้แก้มชอบมากจริงๆนะคะ เนี่ย จริงๆเขาชื่อครีมมี่นะ ก็จะเป็นคนชอบดอกไม้สีขาวนะคะ เนี่ย ครีมมี่ แต่ว่าโดน อาจจะโดนฝนหน่อย เมื่อวานนี้โดนฝนไปนะคะ แต่ก็ยังหลงเหลือดอกให้เราเห็นอยู่นะคะ นี่ สวยๆค่ะ ดอกใหญ่เนาะ อ๋อ อันนี้ก็ต้นด่างเหลืองอีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมสวยมาก นี่เป็นต้นแรกๆที่แก้มซื้อนะคะ แล้วก็มาไล่ระดับขึ้นมาซื้อแพงขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ สวยค่ะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คือไอรินศูนย์สามค่ะ สวยมากค่ะทุกคนดู ดูดอกเขาใหญ่มากนะ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบ หวานๆนะคะ เห็นไหมดอกก็ยังแบบ ออกมาหนึ่งดอก แต่ว่าเอามาให้ทุกคนดูว่า โอ้โห ของจริงเขาสวยมากๆ แล้วก็ที่เห็นอยู่ก็คือแซน แซนนะคะ สี่เก้า เอส เอ เอ็น ที แซน สี่เก้า นะคะ นี่คนที่เขา อันนี้ออกมาเนาะเขาเรียกอะไรบลีดออกมานะคะ S A N T ก็จะมีความแบบนี้ค่ะ สวยนะเนี่ย มีความแบบสามมิติสี่มิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวย ตัวนี้นะคะ แก้มเรียกว่าชมพูสวยนะคะ นี่ก็ไม่ได้มีชื่อรหัส แต่ว่าเราเรียกว่าชมพูสวยเลยนะ โหออกเป็นพุ่มค่ะ สวยจริงๆนะ โอ้ยเกสรข้างในสวยมากค่ะทุกคน แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะคะ บานเต็มเลยนะคะทุกคน เข้าไปดูใกล้ๆ โอ้โห สวยมากๆเลยนะ สีส้มไล่ระดับสีค่ะ โห สวยสุดๆเลยค่ะ ถือว่าดอกใหญ่นะดูมือ ดอกใหญ่มาก เต็มลำต้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแซนนะคะ เหมือนกันนะ S A N T เดี๋ยวแก้มดูรหัสให้นะ สวยจริงๆเลยค่ะทุกคน แซนศูนย์สองตัวนี้ โอ้ สวยมากค่ะ ว้าว ถัดมาก็แอบมาดูไม้รากด้วยนะคะ อันนี้เป็นเหลืองธรรมดานะ แต่ความธรรมดาของเขาคือก็น่ารักมากๆ เพราะว่าเกสรเขาฟุ้งกระจายมาก เนี่ยทุกคนดูสวยมากๆค่ะ เกสรฟุ้งกระจายเลยนะ น่ารักมากค่ะ นี่ค่ะ ไม้รากก็บานอยู่นิดหน่อยนะคะ ดูจะมีดอกสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ ตัวนี้เขาก็มีรหัสเหมือนกันนะ โอ้โห เกสรฟุ้งกระจายแดงสดค่ะ สวยมาก นี่ อย่างที่บอกที่แก้มบอกแก้มชอบสะสมดอกสีขาวนะคะ ก็จะมีดอกสีขาวเยอะเหมือนกันนะ อืม แต่ก็ชอบสีชมพูด้วย เพราะฉะนั้นดอกที่แก้มสะสมก็คือชมพูเยอะมากๆค่ะ
อิชินอปตัวนี้ก็สวยมากค่ะ วันนี้ได้เห็นดอกโลบิเวียบานเยอะมากๆ มีความสุขมากๆเลยนะคะ สวยใช่ไหมล่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยกันได้เลยนะคะ บ๊ายบายจ้า